สวัสดีครับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับวิษณุไปเมนทริตี้นะฮะ วันนี้ก็เป็นวันดีที่ผมได้ของใหม่มานะฮะจาก เยอรมนีนะครับเป็น stem นะ stem รุ่นใหม่นะเป็น stem รุ่นใหม่เราจะมา ทดสอบแล้วก็ มาอธิบายนะว่า ไอ้เจ้าตัว stem เนี่ยมันคืออะไรนะมันทำด้วยอะไรบ้างแล้ว รุ่นที่ผมหาเอามาใหม่เนี่ยมันใช้งานเนี่ยมัน มันดียังไงนะเพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยผม เห็นมันมาประมาณสักสองปีแล้วแต่ยังไม่กล้าใช้งานนะครับเพราะว่า ไม่รู้มันโอเคขนาดไหนอันนี้ได้มาแล้วแล้วก็มาลองกลึงดูนะ มันก็มีขุยๆเล็กๆนะนะเราก็ยัง ไม่มั่นใจในความเหนียวของมันกับความแข็งแรงของมันว่ามันจะ เหมาะสำหรับ ไปของวิษณุที่จะเป็นไประดับตำนานได้ไหมนะเพราะฉะนั้นเราก็ จะต้องมาเทสให้เพื่อนๆได้ เห็น กันก่อนนะแล้วก็ลองไปพร้อมๆกันเลยนะเพราะว่าอันเนี้ยผมก็ ไม่ได้ลองเหมือนกันเพราะว่า เห็นท่าทางมัน <laughs> มันจะไปรอดไหมวะก็เลยเอามาเทสกันเลยนะก็ ก่อนอื่น อันนี้ออกไปก่อนนี่ตัวโชว์นะ <laughs> ก่อนอื่นก็จะบอกให้เพื่อนๆได้ทราบว่า stem ในแต่ละไปเนี่ยนะส่วนนี้เขาเรียกว่า stem เนาะ stem เนี่ยมันมี มันมีเยอะมากเลยนะที่จะเอามาทำเป็น stem นะวัสดุนะฮะแต่ก็ มีเอ่อเขาเรียกว่า เอ่อเขาเรียกว่า มีหลักๆเนาะหลักๆที่ใช้งานก็จะมาอธิบายให้เพื่อนเป็นความรู้ไปเลยนะครับ เจ้าตัวนี้เป็นเอ่อ เป็น ซาวีเนาะรุ่นเก่าเนาะยุคพวกหกสิบเนี่ย stem ของเขาก็จะเป็น เป็นเป็น อ่า vulcanite เนาะ vulcanite นะเริ่มจาก vulcanite เลยนะเพราะว่า vulcanite จะเป็นไปยุคเก่าๆเลยนะก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ vulcanite เนี่ยข้อเสียของเขาคือเขาจะขึ้น oxidize ง่ายนะฮะแล้วก็กินลึกนะกินลึก แต่ข้อดีของ vulcanite นี่คือมัน เหนียวแล้วก็หนุบนะ เวลากัดเนี่ยมันเวลาอย่าเรียกว่ากัดดีกว่าเรียกว่าคาบไว้เนี่ยมันดูดฟันนะดูดฟัน feeling ดีนะครับไม่ต้องใช้แรงคาบเยอะ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือ มันจะขึ้น oxidize ง่ายนะหน้าตาเวลามัน oxidize มันจะออกเป็นสีอย่างเงี้ยแหละ เนาะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็น เอ่อเป็น character ของเขานะเป็น วัสดุที่ใช้มาตั้งแต่นมนานละร้อยปีกว่าๆก็เริ่มต้นด้วย vulcanite นะฮะก็อาจจะมีไม้บ้างมีเขาสัตว์บ้างนะฮะแต่ตัวนั้นก็คือเก่าไปแล้วเราก็ไม่ได้เอามา มาให้ดูกันนะผมก็ไม่ค่อยนิยมด้วยเพราะว่าเขาสัตว์มาส่วนใหญ่เวลาสูบแล้วมันก็จะมีกลิ่นกลิ่นของเขากลิ่นของกระดูกติดมานะเวลายาร้อนหรืออากาศร้อนนะก็เลยไม่ชอบ ก็มาเริ่มต้นที่ vulcanite นะครับ vulcanite ก็ค่อนข้างมีหลายเกรดอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่า vulcanite ที่ เก่าๆแล้วที่มันขึ้น oxidize เยอะๆด้านนอกเนี่ยด้านในมันก็ขึ้น oxidize นะครับเพราะว่า เวลาเพื่อนเพื่อนซื้อไปเก่าๆมาถ้าสูบแล้วได้กลิ่นยางเหม็นๆหรือยางรถไหม้เนี่ย ก็สันนิษฐานได้เลยว่ามันเป็นกลิ่นจาก vulcanite นะครับก็อาจจะต้องลอกผิวด้านนอกออกแล้วก็ลอกผิวด้านในก็คือว่า เอา เอาเขาเรียกว่า เขาเรียกสว่านทะลวงใหม่นะอีกชั้นหนึ่งนะเพื่อลอกผิวมันออกอันนี้ก็ต้อง ต้องให้ให้ช่างที่มีฝีมือทำนะก็แนะนำช่างฮูบีนะแกก็ทำเก่ง อันนี้ก็คือว่าเป็น character ของ vulcanite นะครับ พอ up มาอีกเอ่อรุ่นหนึ่งครับเทคโนโลยีเราก็คือเป็นพลาสติกที่เอามาใช้กันก็คือเขาเรียกว่า อะคริลิกนะ อะคริลิกเนี่ยมันจะมีให้เลือกใช้เยอะมากเลยนะและสีสันค่อนข้างสวยงามเงางามมากนะตระกูลพวกนี้เป็นตระกูลอะคริลิกทั้งหมดนะ เป็นอะคริลิกทั้งหมดเลยนะ สังเกตง่ายๆอะคริลิกเนี่ยจะมีเนื้อที่ค่อนข้างมันเงานะสวยงาม สีก็จะเป็นสีที่ค่อนข้างฉ่ำนะมันจะฉ่ำ แล้วก็ที่ดีที่สุดของเอ่อ อะคริลิกก็คือว่ามันจะไม่ทำออกซิเดชันนะครับคือคุณจะเก็บขนาดไหนก็ตามนะมันก็จะเป็น สีแบบนี้มีความเงาอย่างนี้นะฮะแต่ก็ ข้อเสียของอะคริลิกก็คือว่าเจ้าตัวอะคริลิกเนี่ยไม่มีความเหนียวเลย ไม่สามารถทำปลั๊กได้นะครับเจ้าตัวปลั๊ก ด้าน ด้านในเนี่ย ที่เสียบเข้าไปเขาเรียกว่าปลั๊กนะ ตัวนี้เรียกว่าปลั๊ก เจ้าตัวปลั๊กเนี่ยจะต้องต่อส่วนใหญ่เขาจะต่อด้วยไนลอนนะเดี๋ยวผมจะอธิบายต่ออีกครั้งนะว่าไนลอนคืออะไรนะเป็นไนลอนนะ อันนี้ นะอันนี้ถูกบีบถูกงัดมาแล้วมันก็ยังเหนียวแล้วก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ก็จะต้องต่อด้วยไนลอนนอกเสียจากว่าเอ่อเป็น อะคริลิกเกรดดีซึ่งเป็นอะคริลิกตัวนี้ จากญี่ปุ่นนะเป็นอะคริลิกจากญี่ปุ่นซึ่งมันสามารถทำเป็นปลั๊กได้นะ แต่ปลั๊กตัวนี้ก็ต้องมีความหนาพอสมควรที่จะทำได้นะถ้าเป็นบางๆที่จะใส่กรองเนี่ย อะคริลิกไม่สามารถทำได้เพราะว่าตกก็จะแตกแน่นอนนะมันมันมันมีความเปราะนะไม่ค่อยมีความเหนียวแต่เจ้าตัวอะคริลิกเนี่ยจะมีความเงางามนะ อะคริลิกจะมีสองเกรดด้วยกันนะสังเกตง่ายๆก็คือว่า ถ้าเพื่อนๆลองคาบดูเนี่ยนะหรือลองกัดดูเขาเรียกเอาฟันแตะๆบางๆนะนะ ถ้าอะคริลิกเกรดถูกๆเนาะ มันก็จะลื่นๆหน่อยมันจะไม่ค่อยดูดฟันนะนะแต่ถ้าอะคริลิกเกรดดีๆอย่างเช่นที่ดีที่สุดที่ผมลองใช้มาคือเป็นเฟลเนาะเป็นไปตัวนี้นะเนาะ เวลาเอาฟันงับเข้าไปเนี่ยมันจะค่อนข้างดูดฟันพอสมควรนะอันนี้ของญี่ปุ่นก็คล้ายๆกันแต่ของเยอรมันเนี่ยดีกว่า นะเท่าที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของสเต็มทั้งหมดนะวัสวัสดุศาสตร์ที่เอามาใช้นะจากประเทศเยอรมันดีที่สุดนะผมก็ ศึกษาก่อนนะแล้วก็เอามาเลือกใช้ใน งานของผมนะ ต่อไปก็จะเป็น ไนลอนเนาะ ไนลอนเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเห็นจากไปตลาดเยอะมากนะเพราะว่าไนลอนมันสามารถทำได้บางมากนะแค่ประมาณ เอ่อครึ่ง มิลหนึ่งมั้งประมาณมิลหรือไม่ถึงไม่ถึงอาจจะไม่ถึงมิลซะด้วยซ้ำนะประมาณสัก เอ่อจุด หกจุดเจ็ดเนี่ยมันบางมากแล้วก็มันก็นิ่มมากนะฮะ ตัวเนี้ยคือมัน มันนิ่มแล้วมันก็บางแล้วมันก็ไม่หักแล้วมันก็เหนียวนะ เจ้าไนลอนเนี่ยเป็นวัสดุที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะแล้วก็ flexible ด้วยหมายความว่า เอ่อ มันไม้จะหดหรือจะขยายนะมันก็จะไม่ค่อยติดนะเพราะว่ามันมีความยืดหยุ่นสูง สูงมากนะแต่ว่า ข้อเสียของเจ้า ไนลอนเนี่ยมันก็คือว่ามันจะลอกนะครับ มันเป็นเส้นใยนะครับพออายุมันเยอะหรือเก่าขึ้นเนี่ยมันจะลอกเป็นชั้นๆเป็นแผ่นๆนะฮะ เอ่อ ผมเนี่ยไม่มีตัวอย่างในตอนที่มันลอกนะมันเหมือนอาการพวก ชั้นผ้าเนี่ยมันจะลอกเป็นชั้นๆนะเวลาเอ่อ มันเก่าจัดหรือว่าถูกใช้งานมาจัดๆแล้วก็ถ้ามันถูกใช้งานมาเก่าจัดแล้วมันเริ่มลอกแล้วเนี่ย feeling เวลาการเสียบและการชักออกมาเนี่ยมันจะไม่ค่อยเอ่อเขาเรียกว่า ไม่ค่อย smooth ละมันก็จะมีติดๆบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็ ผมก็เลยอืมไม่เลือกเอามันมาใช้งานนะครับ ก็สุดท้ายก็ไปจบด้วยที่ Ebonite เนาะ Ebonite ก็จะเป็นงานประมาณอย่างนี้ที่เพื่อนๆเคยเห็นจากงานของผมประจำนี่แหละ Ebonite หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะฮะซึ่งมันจะไม่เงานะ ไม่เงาคล้ายๆกับ vulcanite เลยนะคล้ายๆกับ vulcanite อาจจะเป็นสารตั้งต้นใกล้ๆกันแต่อาจจะมีเคมีภัณฑ์บางอย่างที่ใส่เข้าไปแล้วทำให้มันค่อนข้าง เอ่อไม่ทำออกซิเดชันได้ง่ายเท่ากับเอ่อ อ่า vulcanite นะครับ Ebonite Ebonite เนี่ยคล้ายๆกันนะ Ebonite เนี่ยจะมาก่อน Ebonite ตอนนี้ไม่เจอแล้วนะครับ Ebonite นะเจอแต่ Ebonite Ebonite เนี่ยจะมีอยู่สามเกรดด้วยกันนะ Ebonette ก็จะมี Ebonette ธรรมดาเลยนะ แล้วก็เกรดที่ดีขึ้นมาอีกหน่อยก็เป็น Ebonette เอ็น วาย เอช นะฮะ ชื่อ เอ็น วาย เอช ซึ่งตัวนี้คือเป็น Ebonette เอ็น วาย เอช ผมมาใช้งานตลอดนะ ตัวนี้มีความค่อนข้างทนพอสมควรนะ แต่ว่ามันมีเหตุการณ์อยู่ครั้งหนึ่งที่ผมทำงานตอนที่ขึ้นสเต็มมันตกนะ มันตกแล้วเจ้าตัวขอบตัวเนี้ยมันไปกระแทกกับพื้นพอดี มันแตก มันแตกนะ ผมก็เลย เอ้ย คงไม่ค่อย work แล้ว เราทำเป็นปลั๊กดีกว่า เพราะว่าถ้ามันแตกเนี่ยเป็นปลั๊กเนี่ย เวลาแทงย้อนเข้าไปมันยังหาร่องรอยเดิมได้นะว่าว่าองศาเดิมมันขนาดไหน แต่ถ้ากึ่งยาวออกมาขนาดนี้เวลามันหักเนี่ย มันจะแทงเข้าไปยากนะ ที่จะให้ตรงกับศูนย์เดิม เพราะฉะนั้นผมก็เลยอัพแบบใหม่มานะ เป็น Ebonette ที่ทำปลั๊กคือค่อนข้างมีความยืดหยุ่นพอสมควรนะครับ เป็น Ebonette Strength นะฮะ ที่ใช้กับเวอร์ชันนี้นะ เวอร์ชันใหม่ๆจะเป็นแบบนี้แล้วนะ เห็นไหมฮะ นี่เนาะก็จะเป็นแบบนี้ มันก็คือว่าถ้ามันหลุดมันหักเนี่ย มันสามารถเขาเรียกแทงดอกสะดานดอกสว่านเข้าไปในองศาเดิมได้เนาะ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างผมมองการไกลเผื่อการใช้งานมันหักมันอะไรก็จะมีการซ่อมเนี่ยจะได้ซ่อมได้ง่ายนะสำหรับไปวิษณุ แล้วก็ไปวิษณุจะมีความประหลาดอยู่อย่างหนึ่งนะปลั๊กมันจะยาวมากกว่าปกติ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับระบบโครงสร้างภายใน เพราะฉะนั้นเจ้าตัวปลั๊กเนี่ยจะต้องมีความแข็งแรงพอสมควรนะพอสมควร ก็เลยจะต้องใช้เลือกวัสดุดีๆนะก็คือเป็น เอ็น เอช Ebonette อีกเกรดหนึ่งที่มันเป็นยืดหยุ่นนะก็จะเอามาใช้ แล้วก็ล่าสุดนะฮะสุดท้ายเลยนะที่จะมา present กันแล้วก็อยากให้เพื่อนๆได้รู้แล้วก็ได้ทดลองไปด้วยกันเลยก็คือเจ้าตัวนี้ครับ เจ้าตัวนี้เรียกว่าเอ่อ เอส อี เอ็ม Ebonette นะฮะหรือว่า Ebonette เขาจะขึ้นต้นด้วย Ebonette แล้วก็ตามตามหลังด้วยรหัส เอส อี เอ็ม ผมไม่แน่ใจว่าวัสดุของเขาเนี่ยมันทำมาจากอะไรบ้างนะแต่กึ่งแล้วเนี่ยค่อนข้างมีความเหนียวพอสมควรแล้วก็ผมจะมาลองกันนะว่านะไฮไลท์นะว่ามันจะเหนียวขนาดไหนเพราะว่าเพราะว่าก้านเนี่ยความยาวตัวนี้มันก็ยาวพอสมควรแล้วถ้าตกหรือลองโดนกระแทกดูจะเป็นยังไงนะอ่ะวันนี้ผมก็จะมาเทสดูนะเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็พอเขาเรียกว่าพอทนแรงได้พอสมควรนะอันนี้คือไม่ได้จากการหล่นเราก็ลองฟาดดูนะ อันนี้ เคสฟาดเนี่ยผมคิดว่า น่าจะน่าจะผ่านอยู่นะ เดี๋ยวจะฟาดแรงกว่านี้อีก แต่ว่าประเด็นสำคัญเนี่ยไอ้เรื่องเรื่องตบและกระแทกอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยเจอนะ ประเด็นที่เจอบ่อยๆที่สุดคือสเต็มที่ยัดเข้าไปแล้วไม้มันมันเบ่งตัวแล้วก็บิด บิดแล้วมันขาดนะ ขาด วันนี้เราจะมาทดลองกันนะว่ามันบิดแล้วมันจะขาดไหม เพราะว่า เอ่อพอเวลาผมกลึงเนี่ย ความหนาตัวเนี้ยมันก็ไม่ได้หนามากนะ แต่ว่าจากที่ลองใช้มาแล้วเนี่ยตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า ไปถึง หนึ่ง มิล หนึ่ง มิลหนาไปนะ อันนี้จะเป็นจุดเก้ามิลนะฮะ จุดเก้ามิล ข้างนอก สิบเอ็ด ข้างในเอ่อ เก้าจุดห้า นะ เก้าจุดห้า นะ มันก็ประมาณ ประมาณนี้ นะ เดี๋ยวเราจะมาลองกันก็คือว่า วิธีการลองก็คือว่าเราเสียบ เจ้าตัว เอ่อ เขาเรียกว่า ไม้เข้าไปข้างในก่อนนะ เพื่อ ให้ กองเนี่ย ไอ้ปลั๊กเนี่ยมันติดอยู่กับกับไม้นะ แล้วเราก็เอาเจ้าตัว เจ้าตัว สว่านเนี่ยจับนะ แล้วเราจะลองบิดดูว่ามันจะ มันจะบิดได้ทนแรงบิดได้เท่าไหร่ถึงจะขาดนะ <laughs> วันนี้เราจะมาบิดกันให้ขาดเลยนะ ว่ามันจะทนแรงบิดได้สูงแค่ไหนนะ นะ ก็ลองบิดดู โอ้ อยู่นะ ยังอยู่ได้อยู่นะ เออ นะ ก็ รอยที่สว่านจับเข้าไปเนี่ย มันก็เนี่ยมีรอย รอยจับอยู่นะ รอยขูดนะ ก็ถือว่า เหนียวนะ เดี๋ยวเราจะขันให้แน่นกว่านี้อีกนะ ว่ามันจะ รอดไหมนะ เพราะว่า ถ้ามัน make sure แล้วว่า มันเจ๋งจริงเนี่ย เราก็จะแฮปปี้มาก เพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันทนแรงบิดได้แค่ไหน แล้วก็ก่อนที่จะทำใช้ให้กับลูกค้าหรือกับตัวเองเนี่ย ผมก็ต้องมีการทดสอบแบบนี้แหละ เพื่อที่จะ อันนี้จะขันเอาตายเลยนะ เอาแน่นเลยนะ แล้วก็มาบิดกันนะ อื้อหือ โอเค ขนาดนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะขาดแล้วนะ เรียกว่าไม่น่าจะขาด ก็คือว่า มันน่าจะ มันน่าจะแข็งพอสมควรละ อันนี้เราจะต้องการบิดให้ขาดนะ ดูว่า สเตรงมันได้เท่าไหร่นะ ถ้าเป็นปกติ ธรรมดานะ <laughs> น่าจะขาดไปแล้วล่ะ นี่ นี่ต้องใช้ครีมนะ ถึงขาด นะ ก็ถือว่ามันมีความเหนียว พอสมควรเลยแหละกับการใช้งานนะ เพราะว่า ถ้ามันนี่ นะให้ดูนะ สภาพที่มันถูก หัวสว่านเนี่ยล็อกเอาไว้นะ จนบูบี้ขนาดนี้ ก่อนหน้านี้ไม่ได้เอาเขาเรียกว่า ไม่ได้เอาเอามือธรรมดาเนี่ยบิดเนาะมันก็ไม่ขาดนะ อันนี้ก็คือ over strength เลยก็คือเราใช้คีมบิด ก็ดูจากสภาพ เนาะ ผมคิดว่า เอ่อ อาการแบบนี้น่าจะ น่าจะ น่าจะใช้ได้ในระยะยาวๆนะเนี่ย เพราะว่ามันก็มี ความเหนียวเหนียวเลยนะ มันไม่ไม่ไม่เปราะ ทีเนี้ยว่าจะฟาดให้แตกก็คงคิดว่า มันไม่น่าจะแตกเพราะมันค่อนข้างเด้งเนาะ ถ้าเป็น มันเป็น เออนี่มีแตกละ เนี่ยมันจะมีความแข็งและความเหนียวของมันนะ มันจะไม่เหมือนกับพวก เอ่อ พวก เอ่อเขาเรียกว่า เอ่อ ไนลอนนะ ไนลอนมันจะเหนียวกว่านี้นะ เหนียวกว่านี้นะ อันนี้ก็ดูจากสภาพแล้วก็ ก็โอเคอยู่นะ อืม อันนี้คือเรามา <laughs> over test กันนะ มันก็คงไม่มีใครใช้งานไปแบบนี้นะ ก็อ่ะเดี๋ยวเรามาลองบิด เจ้าตัว อ่า เจ้าตัว ไนลอนดูนะ ว่ามันจะเป็นยังไง อุ้ยอันนี้เสียดาย เดี๋ยวเอาไปใช้งาน เดี๋ยวเอาไนลอนอีกตัวมาแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ไนลอนหน้าตาเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆ เนาะ ก็ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เนาะ และอัดเข้าไป ปกติถ้าแบบยี่ห้อแบรนด์ไหนก็ตามเนี่ย ผมเจอมาแล้วส่วนใหญ่จะหลุดนะ เพราะว่ามันจะไม่ค่อยแข็งแรงมาก แต่ว่าไม่มีปัญหาอะไรนะ หลุดแล้วสามารถใส่เข้าไปได้ นะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าไนลอนเนี่ยมันจะ เหนียวแค่ไหน เห็นไหม นี่คือไนลอนนะ ไนลอนมันยืดเหมือน เหมือน เหมือน เอ่อ ถุงพลาสติกเลยอะ นี่คือสภาพของไนลอนนะ ตัวไม่ถูกเนี่ย ตัวห้าสิบบาท <laughs> มายืดเล่น ห้าสิบหกสิบบาท แต่ไหนๆก็เทสแล้วเนาะ ไนลอนอาการเป็นอย่างนี้นะ ซึ่งเป็นวัสดุที่ค่อนข้าง เหนียวที่สุดแล้วนะ กับการใช้เอามาทำปลั๊กนี่คือไนลอนนะ เจ้าตัวนี้ก็คือเป็น เป็น เอ่อ อี วี Bonnet เอส อี เอ็ม นะ ตัวนี้ไม่เหนียวนะ มันก็จะมีความแข็งอยู่นะ นะ ประมาณนี้ ก็ ก็คิดว่าน่าจะ โอเคแหละ เนี่ย มันก็มีความเหนียวนะ แต่ว่าทีนี้เรา เราบิดเพื่อฉีกมันเนี่ย บิดเพื่อฉีกมัน นะ โอเค วันนี้ก็น่าจะเป็น เอ่อ Data Record ให้กับผมแล้วก็เพื่อนๆได้แล้วว่าเจ้า เอ่อ ปลั๊กที่เราจะเอามาทำ เอ่อ ใน ในใส่เข้าไปในสเต็มของงานวิษณุเนี่ยในภายภาคหน้าเนี่ย ถ้ามันจะเป็นตัว Ebonet รุ่นใหม่ล่าสุดที่ขึ้นที่มีชื่อว่า เอส อี เอ็ม เนี่ย เจ้าตัวนี้ที่เราเอามา hard test กันเนี่ย ว่ามัน มัน มันเป็นยังไง แล้วมันน่าจะใช้ดีไหมนะ ก็ดูแล้วเบื้องต้นถ้าใช้งานปกติไม่น่าเป็นปัญหานะ ความคงทนก็จะเป็นรองเจ้า เจ้าตัว ไนลอนเนาะ แต่ว่าการทนแรงเสียดสีแล้วก็การเปื่อยร่อนตัวเนี่ยน่าจะทนได้มากกว่านะครับ ก็น่าจะจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะ ผมก็โอเคแล้ว มีความมั่นใจแล้วว่า <laughs> ซื้อมาใหม่อ่ะ มันไม่ได้ลองอ่ะ มัน มัน มันลองแบบนี้แล้วก็ ก็ต้องลองระยะยาวนะ เพราะว่าทุกตัวที่ผมเอามาใช้งานเนี่ย ผมก็เป็นการลองใช้ของ ลองใช้มันในระยะยาวนะ ถ้ามันไม่ดีจริงเราก็ไม่อยากจะทำนะ เพราะว่าผมอยากจะทำงาน อยากจะทำไปดีให้กับเพื่อนๆนะ อย่างตัวเนี้ยกับสองตัวเนี้ยผมก็ ก็ใช้มานานนะครับ ก็คือตัวไหนที่มันคิดว่าเราอัพได้เนี่ย เออ จากสเต็มไม่มาเป็นสเต็มเนี้ย เราก็ ก็อัพมันเพื่อที่จะทำให้ไปเราใช้งานได้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้นะ ผมเป็นช่าง ผมก็อยากจะทำอะไรให้ดีที่สุดนะ เพราะว่าในแบรนด์วิษณุเนี่ยก็มันเกิดมาด้วยความสุดอยู่แล้วนะ คราวนี้มันก็ติดอยู่อย่างเดียวแหละที่ว่าเราหาได้ไหม เราทำได้ไหมเนาะ ถ้าเราหาได้นะ เราทำได้เราก็จะทำนะ ก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจว่าเจ้าตัวไม้เนี่ยเราก็ได้แล้วนะ เป็นตัวที่ดีที่สุดในโลกเลยนะ เป็นไม้ที่ชื่อว่าไมโมนะครับ ทำจากศิลปินโรมิโอไมโม อันนี้เราได้มาแล้วเนาะ ส่วนสเต็มเราก็ได้มาแล้วนะฮะ เราก็สั่งได้นะ เป็นสเต็มที่ชื่อว่า Ebonet นะครับ ตัวนี้เป็น Ebonet เอ่อ เอ็น วาย เอช นะ เอ็น วาย เอช แล้วก็ตัวที่จะทำปลั๊กที่ test ไปเมื่อกี้เนี่ยเขาเรียกว่า Ebonet เอส อี เอ็ม นะ เพื่อนๆลองไป search ดูในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะ น่าจะมีนะ แล้วก็สั่งมายากมากนะ ตัวนี้ก็โดยรวมทั้งหมดมันก็เป็นอะไรที่เนาะค่อนข้างโอเคแล้วล่ะเนาะ ก็อันนี้ก็จะมาโชว์เพียงเท่านี้นะฮะ ก็เป็นไปของคนไทยเนาะที่สร้างสรรค์ผลงานในระดับ World Class เลยนะ เพราะว่ามัน World อยู่แล้วล่ะ ตัวนี้เฉพาะไม้ก็จะ สองหมื่น แล้วนะครับ อ่ะ ทำออกมาก็เป็น ก็เลยเป็นราคาแสนสามนะ นี่ให้เพื่อนๆดูนะไม้ราคาไปราคาแสนสามเป็นยังไงนะเป็นอย่างนี้แหละ ลายลวดลายเป็นอย่างนี้แหละเนาะ โอเค เนาะวันนี้ก็ได้สมกับเวลาแล้วแล้วก็มาทดสอบอะไรต่างๆนานาให้เพื่อนๆแล้วก็เป็น record สำหรับผมแล้วแล้วก็มีอะไรที่ผมจะอัปเดตก็เดี๋ยว จะมา ให้ข้อมูลกับเพื่อนๆได้รู้ได้รับทราบอีกครั้งละกันนะฮะเพราะว่าทุกหมดทั้งหมดเนี่ยของวิษณุผมก็แค่อยากจะบอกและอยากจะเล่านะในเหตุในปัจจัยที่มันเกิดขึ้นส่วน เพื่อนๆจะเลือกหรือว่าจะคิดว่าดีหรือจะคิดไม่ดีเนี่ย ก็แล้วแต่จะ เลือกสรรเอาเลยนะเพราะว่าไม่มีไปตัวไหนดีที่สุดสำหรับใครนะก็อยู่ที่ว่าเราใช้งานยังไงงบประมาณเราเท่าไหร่นะฮะถ้าเราชอบแค่ไหนเราก็เลือกแค่นั้นนะก็คือไปที่ดีสุดสำหรับเราแล้วนะครับวันนี้ก็สมแก่เวลาผมก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกับผมใหม่ในโอกาสหน้ากับ วิษณุไปเวนทริตี้วันนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ